Universe คืออะไรอ่ะ
Universe มาหรือยัง นี่คือของขวัญชิ้นใหญ่ไหมคะ
เฮ้ยมีเค้กด้วย
ไม่มีตังค์หมด
อ้าว
เอาส่ง Universe ให้ท่านหน่อยจริง
อันนี้แป้งอะไร
พระจะแป้งฟุตถูกเลยค่ะ
ขอ Universe หน่อย
ตัวนี้เป็นยังไง
Universe หน่อย
โชว์ท่านหน่อย
Universe โชว์ท่านหน่อยเร็ว
เนี่ยอ่ะป่านเอาลิปมันในนี้ให้หน่อย ไหน Universe คืออะไรอ่ะ
Universe จะเป็นของขวัญที่แบบ ที่
หน้าเหมือนองค์หญิงองค์หญิงจ้า
แรงมาก
แรงมาก
อันไหน
น้อง
คนเขาต้องช็อกอ่ะพูดดิ
ใส่หนวดเสร็จ
คงก็
คนเขาต้องช็อกอ่ะ
แล้วบอกหน้าเหมือนองค์หญิง
หน้าเหมือนองค์หญิงองค์หญิงจ้า
โอ้ยสีเหลืองได้แล้วเหรอ
องค์หญิง องค์หญิงองค์จริงจ้ะ
อุ้ยปาวานปาวานปาวาน
ปลาวานคือรางวัลเหรอ
อุ้ยประมาณ
ก็ไม่รู้มันคืออะไรก็เลยไปนั่งดู โอ
โอ้้
โห
สี่พันเก้าแล้ว คุณพระเจริญเลยค่ะ
เฮ้ยแกไปกินข้าวไหน
ไปกินข้าว
เดี๋ยวที่อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ตรงนี้ข้าวกล่อง
Take a seat please.
เอ้า
Take a seat please
ไม่ใครเอาข้าวกล่องไปไหนอีพี่บอกว่าไม่ไปไหน
ภูมิ
ปล่อยมันไปมันทอด
ทุกคนส่งข้าวมาให้กินหน่อย